ข้าวปั้นว่ามีน้องน้อยมาใหม่ด้วย เห็นไหมอย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแรงอย่าทำน้องแล้วไปเอาข้าวปั้นแล้วข้าวปั้นเล่นแรงเอาดีกว่าอุ้มน้องน้อยสองตัวดีกว่า น้องน้อยสองตัวน่ารักกว่าข้าวปั้นเยอะเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้นะครับผมจะเอานี่ น้องน้อยหมานะครับผมที่คนข้างบ้านนะครับ นำมาให้เพื่อจะไปให้คุณยายเลี้ยงนะครับผมสองตัวนี้นะครับแต่เราจะเอามาหลอกข้าวปั้นกันนะครับผมว่าเราเอาหมาน้อยมาใหม่นะครับเดี๋ยวข้าวปั้นจะ รู้สึกยังไงนะครับว่าจะมีน้องมาอย่างเงี้ยข้าวปั้นจะทำตัวยังไง จะ ห่วงพ่อไหมนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปนี้เลยนะครับ ข้าวปั้นว่ามีน้องน้อยมาใหม่ด้วยเห็นไหม เนี่ยน้องน้อย ไม่ใช่ตุ๊กตานะลูกห้ามกัดน้องนะ นี่ไง น้องน้อย ไม่สนเหรอ เห็นไหมน้องน้อยนั่นน่ะอย่าทำน้องนะไม่ใช่ตุ๊กตานะลูก อันนี้หมาจริงๆนะลูก ข้าวปั้นจะมีลูกไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ไปข้าวปั้นจะทำน้องแรงอย่าทำน้องแรงทำน้องแรง ทำน้องแรง ไม่ใช่ตุ๊กตาลูกหมาจริงๆพ่อจะเอาน้องแล้วไปเอาข้าวปั้นแล้วข้าวปั้นเล่นแรง เร็วๆมามามา ไม่เอาละ ไม่เอาข้าวปั้นละ เอาน้องน้อยละนี่มีน้องน้อยด้วยไม่เอาข้าวปั้นละ ก็เอาน้องน้อยก่อน นี่ไงน้องน้อยเอาข้าวปั้นแล้ว อย่ากระโดดเยอะเดี๋ยวแทงลูก อย่ากระโดดสูงนี่เดี๋ยวลูกแทง เดี๋ยวจะไม่ลูกเข้าบ้านนะโอ้ยพ่อรักอยู่พ่อรักอยู่พ่อรักอยู่โอ้ย โอ้รัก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 ไม่เอาน้องหรอก น้องเนี้ยจะไปให้คุณยายลูก เดี๋ยวข้าวปั้นจะมีน้องอยู่อ่ะดมน้องก่อน แหมไปกว่าดีกว่าไปกว่าดีกว่า เอาข้าวปั้นละ อะไร ไม่อุ้มข้าวปั้นแล้วอุ้มน้องดีกว่าอุ้มน้องน้อยสองตัวดีกว่า น้องน้อยสองตัวน่ารักกว่าข้าวปั้นเยอะเลย ไปแล้วนะไปแล้วนะ อะไรอ่ะ ไม่ให้อุ้มน้องเหรอไม่อุ้มแต่ข้าวปั้นเหรอมาเอาอุ้มข้าวปั้นด้วยก็ได้อ่ะ ขี่หลังขี่หลังขี่หลัง ขี่หลัง มา ได้มา ได้มาใกล้ๆ ไม่เหรอ หวงเหรอ โอ้ยตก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  <laughs> โอ้ยอย่าไปวายพี่เนทอย่าไปวายพี่เนทเดี๋ยวพ่อจะเอาหมาน้อยเนี่ยไปให้คุณยายแล้ว ทุกคนครับข้าวปั้นก็ โอ้หวงจริงๆ ไม่อยากให้อุ้มน้องนะครับผมเดี๋ยวจะเอา เนี่ยครับน้องสองตัวนี้นะฮะ เอาไปให้คุณยายนะครับผม คุณยายจะเลี้ยงนั่นเองนะฮะ น่ารักไหม เกลือ ถ้าลูกข้าวปั้นจะน่ารักขนาดนี้ไหมอ่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ว่าลูกข้าวปั้นจะน่ารักขนาดไหนนะครับ แต่เนี้ยจะไปให้คุณยายก่อนนะครับ